เมื่อบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ถูกเงามืดกลืนกิน ราชันผู้ครองอำนาจเป็นฝ่ายล่มสลาย หรือจะลุกขึ้นต่อกรกับชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ คืนแห่งจุดจบเริ่มต้นขึ้นเมื่อราชันหนุ่มผู้เปี่ยมไปด้วยอำนาจค้นพบว่า เงาที่คอยติดตามตัวเขามาตลอดชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่เงาธรรมดา แต่คือพลังมืดที่รอวันกลืนกินตัวเขาเอง เมื่อลัทธิลับแห่งเงามืดปรากฏตัว พร้อมเปิดเผยความจริงอันโหดร้ายของราชวงศ์ บัลลังก์ที่เขาครอบครองอยู่ อาจเป็นเพียงเครื่องสังเวยของคำสาปที่ดำเนินมายาวนาน ศัตรูที่แท้จริงซ่อนอยู่ในเงามืด หรืออาจเป็นเงาของตัวเขาเอง เลือดจะไหล อาณาจักรจะสั่นคลอน และราชันจะต้องเลือก จะเป็นผู้ครองเงา หรือจะถูกเงากลืนกิน ในนิทานเรื่อง เงาราชันคำสาปแห่งบัลลังก์ ในอาณาจักรแดนสนธยา ท่ามกลางหุบเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกสีดำ มีปราสาทแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ในเงามืดของดวงจันทร์ ปราสาทนั้นเป็นที่ประทับของราชันวาเลนไทน์ ผู้ได้รับขนานนามว่า ราชันเงามืด ชายผู้กุมพลังอันลึกลับที่ไม่มีใครสามารถหยั่งถึง คืนหนึ่ง เสียงลมกรีดร้องพัดผ่านยอดปราสาท มีร่างหนึ่งยืนอยู่ริมหน้าต่าง จ้องมองไปยังดวงจันทร์สีเลือด เขาคือคาสเตอร์ อัศวินหนุ่มที่จงรักภักดีต่อราชัน แต่ในใจกลับมีคำถามมากมาย เกี่ยวกับพลังของผู้เป็นนายของเขา เงามืดที่แม้แต่ราชันวาเลนไทน์เองก็หวาดกลัว ในห้องลับของปราสาท คาสเตอร์ได้รับคำทำนายจากหญิงชราแห่งเงา มีข้อความว่า เมื่อเงามืดกลืนกินแสงสว่าง ราชันจะสูญเสียทุกสิ่ง คาสเตอร์ไม่เข้าใจความหมายของมัน แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะท้าน คือความจริงที่ว่าคำทำนายนี้ตรงกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในปราสาท เงาของผู้คนที่นี่เริ่มเคลื่อนไหวเองได้ และบางครั้งเงาเหล่านั้นก็หายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อน คืนหนึ่ง คาสเตอร์ ได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด เมื่อเงาของเขากลับโจมตีเขาเอง มันแยกออกจากร่างของเขา และพยายามบีบคอเขา คาสเตอร์ดิ้นรนจนสามารถฟันเงานั้นขาดหายไปได้ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงคือ เมื่อเขามองไปที่กำแพง เงาของเขา หายไป เขารีบไปแจ้งราชันวาเลนไทน์ แต่เมื่อพบพระองค์ เขากลับพบว่า เงาของราชันเริ่มแสดงอาการผิดปกติ เงานั้นไม่ได้ขยับตามร่างกายของราชัน แต่มันเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ราวกับมีชีวิตของมันเอง คาสเตอร์เริ่มสืบหาความจริง และพบกับเอกสารลับในห้องสมุดของปราสาท มันกล่าวถึงคำสาปโบราณ ผู้ที่ครอบครองพลังแห่งความมืด จะต้องแลกด้วยแสงแห่งชีวิตของตนเอง เขาตระหนักว่าราชันวาเลนไทน์ ไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้พลังแห่งเงา แต่เป็นเชลยของมัน พลังนั้น ค่อยๆกลืนกินวิญญาณของพระองค์ และหากปล่อยไว้ ราชันจะถูกแทนที่ ด้วยสิ่งที่อันตรายกว่ามาก คาสเตอร์เผชิญหน้ากับราชัน เพื่อบอกความจริง แต่ทันใดนั้น เงาของราชัน แยกออกจากร่างและเผยตัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาสีแดงเรืองแสง เงานั้นหัวเราะเย้ยหยันก่อนจะพูดว่า เจ้านึกว่าข้าคือเงาของราชันงั้นหรือ ไม่ใช่ ข้านี่แหละคือราชันที่แท้จริง สิ่งที่คาสเตอร์รับใช้มาตลอดมิใช่ราชันวาเลนไทน์ แต่เป็น เงาที่เข้าครอบครองร่างของพระองค์มาตลอดหลายปี ราชันตัวจริง ถูกขังอยู่ในมิติมืด และพลังของพระองค์กำลังถูกกลืนกินไปเรื่อยๆ คาสเตอร์พยายามต่อสู้กับเงาราชัน แต่มันมีพลังมหาศาล เขาเกือบพ่ายแพ้ จนกระทั่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา จงเรียกชื่อข้า ราชันวาเลนไทน์ตัวจริงยังไม่สิ้นพลัง คาสเตอร์เปล่งเสียงเรียกชื่อราชันตัวจริง และทันใดนั้น เงาราชันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันเริ่มสูญเสียพลัง และราชันวาเลนไทน์ตัวจริง ก็ปรากฏตัว ออกมาจากเงามืด พร้อมดวงตาที่เปล่งประกายดุจแสงแห่งดวงอาทิตย์ การต่อสู้ระหว่างคาสเตอร์กับเงามืด ดำเนินไปอย่างดุเดือด เงามันพุ่งโจมตีด้วยเงาแหลมคม คาสเตอร์ใช้ดาบของเขาสกัดกั้น แต่แรงประทะมหาศาล ทำให้เขาแทบยืนไม่อยู่ เงามืดเริ่มสร้างร่างจำลองของคาสเตอร์ขึ้นมาเพื่อหลอกล่อ แต่ด้วยปฏิภาณของเขา คาสเตอร์ สามารถหาจุดอ่อน และฟันเงานั้น ขาดสะบั้นได้ แม้ราชันวาเลนไทน์จะเป็นอิสระแล้ว แต่พลังแห่งเงายังคงอยู่ และจะไม่หายไปจนกว่าผู้ใช้พลังจะสละชีวิตของตนเอง ข้าจะเป็นราชันไม่ได้อีกแล้วคาสเตอร์ เจ้าจงรับช่วงต่อ ราชันวาเลนไทน์ใช้พลังเฮือกสุดท้าย ทำลายเงามืดทั้งหมด ก่อนที่ร่างของพระองค์ จะสลายไป คาสเตอร์คุกเข่าลงด้วยความเคารพ และโศกเศร้า ขณะที่เงามืดสุดท้ายจางหายไป พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายของราชัน แม้ราชันวาเลนไทน์ จะสละชีวิตแล้ว แต่คาสเตอร์ เริ่มสังเกตบางอย่าง ทำไมเงาของข้าถึงยังขยับได้เอง เขาหันไปมองเงาของตัวเอง ซึ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา และ มันยิ้มให้กับเขา ข้อคิดจากเรื่อง อำนาจมาพร้อมกับเงามืด เมื่อใดที่เรามีอำนาจ เมื่อนั้นเราก็จะมีศัตรูทั้งจากภายนอกและจากเงาของตัวเอง บางครั้งศัตรูที่ร้ายที่สุด อาจเป็นความกลัวและความทะเยอทะยานในใจของเราเอง